ครับผม ยินดีต้อนรับสู่วิถีชนบทกับลุงมหาครับ บ่ได้อัพคลิปเป็นเดือนครับผม ยุ่งๆ อยู่ครับ มันล้าๆ ครับช่วงนี้ ครับ มื้อนี้ก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกวิดีโอนี่ครับ อัดคลิปจักหน่อยครับผม อัปเดตหม่องอยู่ครับ อัปเดตหม่องอยู่ อัปเดตสวนให้เบิ่งครับ ผักหวานครับ ปลูกมิถุนาปีที่แล้วครับ พวกนี้ผักหวาน ปลูกมิถุนาปีที่แล้ว โอ้ ผักหวานพวกนี้ปลูกมิถุนาครับ ครับ ใหญ่ก็ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับ พวกนี้ผักหวานครับ งามเบิ่งครับ ผลงานของความแห้งแล้ง น้ำสระครับ จักสิวิดแล้งบ่วิดครับ ปลานี่ก็มีอยู่ดอกครับ สูบน้ำใส่ได้นะครับ มันจังส่ำนี้ เขาว่าสั่นคงสิแห้งไปแล้ว ลองครับ เบิ่ง ลองรักษาเบิ่งว่ามันสิอยู่รอดฝนจนถึงฝนบ่ เนี่ย กล้วยที่อยู่ตามคูนะครับ ถ้าไผเคยเบิ่งคลิปเก่าๆ ครับ ปีกายนี่ ช่วงประมาณน่าจะพฤษภามิถุนาเนี่ยแหละครับ มิถุนาเนี่ยแหละ กล้วยซุมนี้ออกเครือแทบสิทุกเครือแล้วครับ บางเครือก็แก่ เริ่มแก่แล้ว ตามคูก็สิมีนี่ครับ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็ได้กินแล้วครับ พวกนี้ถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มครับ ปลูกไว้กินครับ ไม่ได้ฉีดยาครับ มันนี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก งามอยู่เด้ครับ กล้วยหอมทองครับ แต่ว่ามันกำลังสู้กับแล้งอยู่ กล้วยตัวนี้ยังบ่ทันออกครับ บ่ทันออกปลี แต่ตัวนี้ครับ ออกปลี กำลังออกปลี กล้วยประมาณจัก น่าจะ 10 เดือน อันนี้ออกเครือ มันเป็นข้าวโพดครับ ข้าวโพดกับบวบ บ่ได้ฉีดยาเด้อครับ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง พอเห็นเจ้าของกินก็ขายแน่ครับ คันมีผู้ซื้อก็ขาย ถ้าบ่มีผู้ซื้อก็เอาเฮ็ดปุ๋ยครับ เอาเฮ็ดปุ๋ย เอาให้ปลา เอาให้หอยครับ มื้อนี้ก็สิเป็นถั่วพุ่มครับ มื้อนี้กินครับ บ่ได้ฉีดยาครับซุมนี้ หมายความว่าบ่ได้ฉีดยาเบิดนั่นแหละ ในสวนผมนี่ครับ กำลังถอดปลีนี่ เห็นบ่ครับ อันนี้ออกเครือแล้ว ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปต้นๆแรกๆนะครับ พวกนี้กำลังใหญ่ ต้นพร้าวก็ได้ครับ พร้าวก็กำลังใหญ่ครับ พร้าว น้ำพร้าวน้ำหอม พวกนี้หมากถั่วกำลังแทงยอดใหม่ เฮาบ่ได้เน้นขายครับ เหลือจั่งขาย กินก็พอได้ใช้เนี่ย ขาดๆเขินๆนั่นแหละครับ พอได้ใช้ ก็พอได้ถูๆไถๆไป เครือนี่ก็กำลังสิเริ่มใหญ่ครับ ที่เห็นเหลืองๆอันข้าวโพดนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อครับ ปุ๋ยบ่ค่อยได้ใส่ อันนี้มะพริก ถั่ว ถั่วพุ่ม นี่ก็กล้วยนะครับ นี่กล้วยเครือหนึ่งนี่ครับ กำลังให้สุดแล้ว เห็นปะ นี่กอข่าครับ กอข่า ครับ ตัวนี้ก็อีกบ่โดนก็คือสิถอดปีแล้วครับ นะครับ เห็นปะ ใหญ่อยู่เด้ครับ ปีใหญ่อยู่ แต่บ่น่าสิต่ำกว่าหวีละ เครือละ 5-6 หวีแล้วครับ นะครับ เครือนี่ก็ ก็ต้นนี้ก็ออกเครือแล้วครับ ต้นนี้ก็คงสิอีกบ่โดน ครับ ต้นนี้ก็อีกจักหน่อยก็สิออกแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้นี่กำลังแทงปี เห็นบ่ครับ กำลังแทงปี ต้นนั้น กอนั่นออกลูกเรียบร้อยครับ มาครับ ที่ผ่านมานี่ ที่ผมย่างมาเมื่อกี้นี่ครับ แถวนี้สิเป็นกล้วยน้ำว้าครับ นี่ก็สิเป็นแปลงปลูกข้าวโพด ปลูกหมากถั่วพุ่มถั่วค้าง อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ เทิงคูนี่ก็สิมีข่า มีข่า มีตะไคร้ มีพริก มีชะอม มีกล้วย ไฮ่นี่ ถั่วลิสงครับ ไร่หนึ่ง อีกบ่โดนก็คงสิได้เก็บผลผลิตครับ แถวนี้ครับ อันนี้ แถวนี้สิเป็นกล้วยหอมทองซะหลายกอกว่าครับ กล้วยหอมทองออกไปสู่กอครับ นี่หอมทอง นี่อาจสิบ่ใหญ่ปานใด ไปเบิ่งลำต้นครับ ต้นบ่ใหญ่ ตัวนี้โดนลมครับ ถอดแล้วแต่ว่าโดนลมหักโค่นครับ ไปตัดทิ้งเสียดาย ถอดปีเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าโค่น นี่ครับ อันนี้เครือหนึ่งครับ หอมทองครับ เครือที่สอง พูนเครือแรก นี่เครือที่สอง อันนี้เครือที่สาม แต่ว่ามันก็สุดครับ ก็สุด ปียังบ่ตัด นี่ครับ อีกเครือหนึ่ง ตัวนี้กล้วยหอมทองครับ ผมบ่ได้ห่อ โดนก้านมันหักครับ มันจะมีตำหนิสิครับ ก็หวีใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าต้องรอบัดหามันแก่มันสิใหญ่ส่ำใดนะครับ ถือว่าใหญ่ใช้ได้อยู่ นี่น้ำว้าครับ กำลังแทงปี กำลังแทงปี ถอดปีออก ปลูกสลับกับหอมทอง นี่ก็น้ำว้าครับ ออกเครือเรียบร้อยแล้ว อันนี้หอมทองครับ นี่ก็ได้ ตัวนี้หอมทอง จักหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหวีบ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หวี อันนี้เป็นบวบครับ ล้านบวบ น้อย บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ บ่ได้ใส่ฮอร์โมน เห็นบ่ครับ แมลงนี่ เอ้า ผมให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ แมงเต่าทองน้อยนี่ โอ้โห มันสิเจาะหน่วยอันหมากบวบเฮามันเป็นแผลนี่ครับ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่เป็นแผลครับ ถามว่ากินได้บ่ กินได้ครับ กินได้ แต่ว่าถ้าตลาดเขาบ่เอาแล้วครับ ลักษณะนี้ นี่แหละครับ คือเป็นสาเหตุให้เกษตรกร ผู้ที่ ลงทุนทำเกษตรหาเงินก็ต้องเห็นบ่ครับ ก็ต้องใช้ พวกนี้ก็เลยต้องใช้ยาครับ ยาฆ่าแมลงแน่ สารพัดละครับ ยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าหนอน เห็นบ่ครับ ผมให้เบิ่งคักๆ ครับ นี่หลายๆ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ คือแมงที่มันมากวนนั่นผักเฮา ส่ำนี้ก็กินได้ครับ บวบ แต่ลักษณะนี้ปลอดอยู่ครับ งามอยู่ บ่อึดกินดอกครับ เอาไปขายก็ได้ขายแน่ บ่ได้ขายแน่กะบ่เป็นหยังครับ บวบ มันสิมีฮอยเห็นบ่ครับ ฮอยพวกแมงแทะ ครับ จังซี่ครับ สิมีฮอยแมงแทะนี่ ถามว่าเฮากินได้บ่ กินได้ครับ สบาย มีคุณประโยชน์ เพราะว่ายาบ่ได้ฉีด ยากันแมลง ยาฆ่าแมลง บ่ได้ฉีด ครับ ลานบวบ ยาวอยู่ ข้างนี่ก็สิเป็นข้าวโพด กำลังแทงฝัก แล้วผมให้เบิ่งอย่างหนึ่งครับ เห็นปะ เห็นอยู่บ่ครับ นี่อยู่ลานบวบผมนี่ เห็นปะ เห็นปะ เขามาเฮ็ดฮังอยู่ลานหมากบวบผมครับ นกจากนกหยังผมบ่ฮู้จักชื่อ กำลังฟักไข่ นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ให้เขาฟักซะครับ อย่ากวนเขา คันหาเขาออกลูกจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่แหละครับที่มาอยู่เกือบปีแล้วครับ ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับ <coughs> มาอยู่พฤษภาครับ ฝากเด้อครับเด้อ ผู้ใดอาจได้เข้ามาครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ ซอยกำลังใจครับผม ซอยเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีชนบทลุงมหาครับ สภาพความแห้งแล้ง สู้ไปครับ ชีวิตคน ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ